คือเบอร์โทรฉุกเฉินสามารถที่จะโทรแล้วก็ save ไว้ได้ตลอดเวลานะคะถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะช่วงนี้น้องโอในส่วนของความห่วงใยของผู้ใหญ่ค่ะในพื้นที่ของจังหวัด
อืม ค่ะ จังหวัดนราธิวาส
อ่าค่ะได้มีท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เดินทางด้วยตัวเองเลยลงไปในพื้นที่นะคะเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยซึ่งในขณะเดียวกันค่ะในส่วนของด่านมาเลค่ะเสียงว่าประกาศปิดด่านแล้วนะคะด่านพรมแดนสุไหงโกลกตอนนี้ไม่มีกำหนดเปิดค่ะเพราะว่าน้ำมันท่วมสูงจังเสียงว่า
ใช่วันนี้วันนี้นะคะท่านอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะพร้อมด้วยนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็มีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชแล้วก็คณะผู้บริหารแล้วก็ผู้ใหญ่หลายคนเลยนะคะวันนี้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดนราธิวาสค่ะมาและสถานการณ์แล้วก็เรื่องของการให้ความช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็มีทางท่านผู้ว่านารานะคะท่านผู้ว่าปัตตานียะลาแล้วก็สงขลานะคะให้การต้อนรับแล้วก็รายงานสถานการณ์ในพื้นที่ด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะซึ่งในส่วนนี้นะคะท่าน รองนายกค่ะก็ได้มอบหมายนะคะให้ หัวหน้าส่วนราชการค่ะติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ชายแดนเพื่อที่จะหาวิธีสนับสนุนภารกิจของพื้นที่ที่ต้องต่อสู้กับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะและก็ได้รายงานภาพรวมของพื้นที่ไปยังที่ประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่นะคะที่
ค่ะ
เขาประชุมกันอยู่ในวันนี้ที่ที่แจ้งไปนะคะก็ให้นายกรัฐมนตรีได้ทราบในเบื้องต้นแล้วซึ่งท่านนายกก็ได้มีความห่วงใยค่ะในส่วนของเรื่องอาหารสดที่ไม่สามารถขนส่งได้กะเกรงจะไม่สามารถนำมาประกอบอาหารและการส่งต่อให้ผู้ประสบภัยได้ทันก็ได้ให้ผู้ว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยได้หาแนวทางในการช่วยเหลือเบื้องต้นรองรับไว้แล้วกันค่ะ
มันค่ะขณะที่ตอนนี้มาเลเซียเขามีการประกาศปิดด่านพรมแดนสุไหงโกลกไม่มีกำหนดนะคะเพราะว่า
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงด้วยส่วนคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมพื้นที่จังหวัดนราธิวาสค่ะล่าสุดเห็นว่ายังมีฝนตกลงมาเลยนะคะ
อืม
ก็ทำให้แม่น้ำสายหลักทั้งสามสายทางแม่น้ำบางนาราแม่น้ำสายบุรีแล้วก็แม่น้ำโกลกมีปริมาณน้ำฝนเพิ่มลงมาสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็ไล่บาไปหล่อนตะลิงข่าวท่วมทางการเกษตรแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนให้หน่อยเป็นวงกว้างเลย
อืม ค่ะ
ทีนี้ทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนราธิวาสก็เลยมีการสรุปสถานการณ์น้ำท่วมนะคะณวันนี้ในพื้นที่สิบสามอำเภอเนี่ยเห็นว่าประสบภัยไปแล้วเจ็ดสิบเจ็ดตำบล
ค่ะ อืม
ห้าร้อยห้าสิบสามหมู่บ้านห้าสิบสองชุมชนแล้วก็มีชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนแล้ว หกหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ครัวเรือนรวมทั้งแม่ทั้งเพเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมหนนี้
ค่ะ
สองแสนสี่หมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้า คนค่ะ
ก็ถือว่าจังเสียนะน้องโอนะในส่วนของพื้นที่ที่น่ากังวลขณะนี้ค่ะก็คือพื้นที่ริมน้ำโกลกพบว่าได้มีมวลน้ำป่าจากเทือกเขาสันกาลาคีรีนะคะซึ่งจากพื้นที่อำเภอสุขิรินเนี่ยได้ไหลทะลักมาบรรจบกับแม่น้ำโกลกเพื่อที่จะระบายลงสู่ปากอ่าวทะเลด้านอำเภอตากใบค่ะทำให้ปริมาณน้ำหล่อนลิงนะคะแล้วก็สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะและก็ได้ไล่บาข้าวท่วมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนตลอดแนวลิงของแม่น้ำโกลกเลยนะคะทั้งซ่องฝากซ่องฟังเลยไม่ไหวเป็นฟังไทยด้านจังหวัดนราธิวาสและก็ฟังเมืองรันตูปันยังรัฐกาลันตันของประเทศมาเลเซียด้วยค่ะ
นั่นแหละ ค่ะ นั่นแหละถึงดีๆทางฟังรัดตูปัญญัง ของกรันตันมาเลเซียเนี่ยเห็นว่าก็มีบ้านท่วมน้ำท่วมบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนด้วยนะคะรวมทั้งที่ตั้งของส่วนราชการต่างๆทางแฟลตของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากมวลน้ำโกลกนะคะแล้วก็คลองปาเซมัดค่ะที่หล่อนตะลิงมาก็สามวันที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ด้านพรมแดนก็ระยะทางว่าสิบกิโลก็มีน้ำท่วมครั้งเหมือนกันนะคะซึ่ง
อืม อืม ค่ะ อืม
ท่านก็ลงพื้นที่มาครั้งนี้ก็มาด้วยความเป็นห่วงเป็นใย
ค่ะ
นะคะมาติดตามสถานการณ์แล้วก็มาติดตามเรื่องของแนวทางการให้ความช่วยเหลือของส่วนราชการต่างๆที่จะส่งต่อไปยังพี่น้องประชาชนนะคะเขาก็เลยอยากจะประชาสัมพันธ์ด้วยว่าพี่น้องประชาชนที่ต้องการเดินทางเข้าออกระหว่างรัฐกลันตันประเทศมาเลเซีย
ค่ะ อืม ค่ะ
กับพรมแดนประเทศไทยด้านจังหวัดนราธิวาสเนี่ยให้ไปใช้บริการด่านพรมแดนด่านตำบลบูเกตาที่อำเภอแวง
ค่ะ
กับด่านพรมแดนด่านอำเภอตากใบแทนไปก่อนค่ะ
อ่าค่ะเพราะว่าตอนนี้ในส่วนของโกโลกเองตอนนี้ปิดยังไม่มีกำหนด
ใช่เพราะว่าได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมสูงด้วยแล้วก็ระยะเส้นทางที่จะเดินทางไปก็มีน้ำท่วมด้วยนะคะก็อาจจะ
อ่าให้เปลี่ยนเส้นทาง อืม อืม
ลำบากในการสัญจรเพราะฉะนั้นก็ต้องปิดการเข้าออกด่านไปก่อนถ้าเกิดใครจะจำเป็นต้องเดินทางในช่วงนี้เพื่อจะไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซีย
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทางด่านบูเกตาที่อำเภอแวงกับด่านที่อำเภอตากใบแทนไปก่อน
อ่า ค่ะ
ค่ะ